กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วพี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็อ่าออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยแต่มามื้อนี้ก็บ่าวบุญมากับเบาลีลุงเฮิมอาศัยมาตำรวจเบาลีพอดีรถอ่าบ่าวบุญอ้ายเพิ่นเอาเมื่อบ้านก็ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ามาก็บ่าวจันเพิ่นก็มามอบข้าวของบ่พี่น้องเอ้ยให้ทางบ้านน้องอ้อมเนาะ โดยก็อ่า มามอบไม้ตอกบอกว่าอย่างไรเนาะทางบ่จันเพิ่นอ่าแต่ว่าบ่บุญบ่ได้เข้าไปหรอกอ่ามื้อนี้เนาะบ่บุญก็มานำกันกับบ่ลีลุงเฮิมอ่าก็สิถือโอกาสนี้แผ่บุญเนาะอ่าเฮ็ดบุญนำเฒ่าพ่อเลยพี่น้องเอ้ยอ่าก็แผ่แล้วก็อ่าสิไปหาทางเฮือนน้องกระแตพี่น้องเนาะพอดีอ่ามาทางนี้พอดีก็สิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนตั้งแต่โดนๆนะพี่น้องบ่บุญบ่ได้มา ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดตอนนั้นแล้วจนอันหลังคาเพิ่นปีนก็ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามาบัดนี้ก็ยังจนเห็นหลังคาเพิ่นแล้วแหละ
นะครับ
อ่ามานำกันกับลุงเฮิม
เจ้าโดย
อาศัย
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีเนาะพี่น้อง
ติดรถเพิ่นมามื้อนี้
โดย
เดี๋ยวว่าติดแม่นางมา
เนาะ ฮะ
ติดมันคือแบบว่า
บ่
เป็นจังได
คือบ่ลี
ได้บ่ได้เอากาวหยังติดไว้เด้
แม่น
เนาะ
เนาะแบบนึงนี่เด้อ
มัน
แม่นบ่
ขี้ตมคือหยังนี่
พี่น้อง
เออ
นะ ติดนี่มันบ่ปานใดเจ้าคนจบเจืออยู่
เฮ็ดได้สักก็ติดมาแล้วบ่มีรถเนาะ
ไปใช้รถเจ้าน่ะ
อ้ายเอาเมื่อส่งหลานมันยังบ่มาเท่าปานนี้
อืม
อ่าโทรก็บ่ติดจักจังได
โดย
โทรหาอ้ายน่ะบ่
แม่น
ลอยแล้วลอยรถเจ้าไปแล้วข่อยเบิ่งนี่
จังว่าเนาะ
เอาไปขายได้ไปจัก
ข่อยผ่อนเบิดบัดเอารถข่อยไปขายบ่แฮงแล้วเนาะ
แจ้งความรถบ่บุญนี่
โอ้ยเนาะข่อยอันว่าสิหาเงินซื้อคันใหม่แบบว่าให้มันดีกว่าเก่าอยู่ยังบ่ได้อยู่บ่ได้ขายซ้ำบัดนี้
เอาไปขายเองเลย
เอาไปขายอีก
โอ้ยว่าเวลาเอารถเจ้าไปดีพ่อเองนะ
เออบ่เพิ่นก็เอาไปส่งหลานแหละอ่าแล้วโทรบ่ติดพี่น้องเนาะก็มาแล้วจักละ
เจ้าเจ้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ยันยันเราเมาเมื่อวานนี่มื้อสุดท้ายืเด้
อ มสงสัย
ยันเราจัดหนัก
เมาแล้วแบตเบิด
โดย
<coughs> แบตคนบ่หรือว่าแบต <laughs> โทรศัพท์
โอ้แบตคนเบิดลืมฉากแบตโทรศัพท์เดี๋ยวก็เป็นไปแล้ว
เด้อ
อืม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 
พ่อตัวน่ะ
รถว่าจันทร์
เพิ่นมาเนี่ยใดอันนั้นเนาะ
จักจังหวัดน่ะคือมีประตูประตาอ่ามามอบให้ทั้ง
เนาะมีบงมีบานเนาะ
อ่าน้องอ้อมบ่ป๊าฝนตกแฮงเนาะทางนี้ก็เนาะ
โดย
บ้านเฮาคือบ่มีฝนเฮ้ยโหน้ำต้องหล่องต้องแหล่งอยู่ตามทางนะ
ต้องลองแต่งแรง
หมายความว่าแห้งเติบบ่ลีน้ำจึงอยู่ฮอดนี้แม่น
อืม เนาะ เอ้าน้ำอยู่ฮอดทางถือว่าบ่ธรรมดาเด้
แฮงแฮงอยู่
อืม
วานนี่หรือมื้อซืนนั่นวานนี่เนาะ
จังว่านะ
ต้องต้องถามคนในพื้นที่
อื
โดย
มอืม
น้อยสิลอยเข้าไปทายน้องอ้อมอยู่พี่น้องเอ้ย
ลอย
บ่ อ่าขอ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 อนุญาตนี่ไม่นะ
บ่ได้มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นจักเทื่อ
นี่
นั่งลงจับเจือนี่กว่านี่
โดยโดยนั่งกันนำนำกันดีกว่า
เว้ากันก่อนเฮาเนาะ
โดยเนี่ย
อ่าจังใดก็ได้มานำกันแล้วมื้อนี้
โดย
แนวใดบัดนี้
ก็นั่งเว้ากันก่อนจักเล็กจักน้อย เนาะ
โดย
ก่อนจะไปหาน้องกระแตเพิ่น เพราะว่าตั้งแต่เฮือนเพิ่นปีนเนาะ
เพื่อนเพิ่นปีนหลังคาขาดแล้วว่า
อ่านั่นแหละก็เฮือน
เว้าเฮือนปีนมันคือโค่นหมดเลยสินะจะเว้านั่น
มันก็แม่นนะปีนเนาะ
ปีนน่ะบ่ มาเฮือนปีนบ่แปลกเจ้าเบิ่งต้นไม้ต้นนั้นน่ะปีนมื้อเดียวกันคือน้องแต่
อันนั้นบ่
แม่น
มื้อเดียวเลยแล้วมันหะมาหลังคาตัว
ป๊า โตเบิ่งเบิ่งเบิ่งชูไปเบิ่งพี่น้องเลยชวดป๊าโต ผู้ ตัวนี้ก็เนาะเดี๋ยวเพียงเดียวพี่น้องเลย
โดย
เพียงเดียว
<laughs> โหดโฟ บ่ได้มาเทื่อแล้วตั้งแต่เพิ่นปีนนี่นะ อ่า
โดย
บ่ได้มาเลย
ลุงน่ะมาเก็บซากซากหลังคาเฮือนบ้านน้องแต่อยู่มื้อน่ะ
บาลี
บ่
เก็บซาก
โดย
เก็บเอาไปเฮ็ดหยัง
อันข่อยมาตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่นอันน่ะเริ่มสิขึ้นหลังคา
เก็บเอาไว้
ตั้งแต่จนเท่าปานนี้
อืม
หากก็สิได้มา คำว่า
บาลีมาเทื่อหนึ่งแล้วมื้อน่ะก่อนสงกรานต์น่ะ
อื
ช่วงช่วงชุมเจ้าขึ้นเหนือน่ะ
ม บ่
มาแล้ว
อ่าๆๆๆ
มากับบ่าวยาวมื้อน่ะ
เนาะ มากับบ่ยาว
บ่าวยาวกับเมีย
บ่ยาวก็บ่ได้เห็นฮอดหน้าเพิ่นนี่จักไปจั่งใด
ยัน ยันยังบ่ตื่นอยู่ข้อยเบิ่ง
ยังบ่ตื่นบ่
โดย
เมื่อคืนนี่แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นเข้าไปหาชื่อลุงอยู่เข้าหาบ่เตียง
บ่ อื
เพิ่นเข้าไปผูกแขน
บ่เตียง
ม
บ่เตียง
แล้วก็ไปแผ่บุญ
บ่
แม่บุญ
แม่น
อะไรเพิ่นแพ้แล้วบ่
เพิ่นแผ่แล้วเพิ่นื
อ ม
ไปจับไปจับไปบายช่วยกันนั่นแหละเพิ่นน่ะเพิ่น
โดย
เออจับๆ
เว้าแนวนี้
ลุงก็ได้อยู่ว่าจับ
บายๆบ่
ลาบจับก้อยได้อยู่
อืม
คุยบ่
จับคำเข่าคุย
<laughs> คุยกับปากใช่บ่
อ้าวเพิ่นบอกให้ไปจับไปไหว้
เออเออๆๆ
เพื่อได้ได้ซะเนาะ
โดยพี่น้องเอ้ย
เลย เอ้าก็มีแต่บ่บุญก็สิแพ้เพิ่มอีกคือกันแล้วอะ
อ้าว
แผ่บุญนี่บ่
เออแพ้บุญนั่นแหละ
ชอบชอบ
เนาะ
แผ่บุญอันอันถ้าพ่อนี่บ่
เนาะ
แม่น
อ่าคือแผ่หลายคนแท้บัดนี้เนาะลุง
เอ้า ยันลืมได้ซะ
คนละคนบ่อันนั้นบ่ยาวนี่บ่บุญเนาะ
เอ้แม่นแม่นคนละคน
โอ้โดยโดยโดย
อ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวสิ
แต่ว่า
เจ้าก็สิเอาข้อยอยู่นี่เลยบ่แพ่บุญน่ะ
ว่าบ่
เอาอยู่นี่เลยแหละ
อ๋อเจ้าก็เนาะ
เออ
ใช้เพหาเพมาแม่
บ่มีแล้ว
อ้าว มาแพ่บุญมันต้องมีพงมีแพ้เลยเนาะ
บ่แล้วข้อยก็ถือโอกาสนี้บอกเลยนะเนาะ
โดย
โอ
มานำกัน้ได้เมื่อวานนี่มอแต่กินกันบ่ได้เว้ากันพี่น้องเอ้ย
กินกัน
เออ ข้อยบ่ได้กินน้ำเจ้าเด้อข้อยบอกไว้เด้อ
บ่กิน เอ่อ กินอันน่ะอันกินข้าวกินน้ำร่วมพาแล้วเมื่อวานเนาะกันเล่น
โดยโดย โดย
พ่อแม่พี่น้องคือเห็นอยู่เนาะเฮาเล่นกันเมื่อวานเนาะ
มื้อสุดท้ายเนาะมื้อนี้ก็
มื้อสุดท้าย อ่า
ออกมาเวียกมางานปกติบัดนี้พี่น้องเอ้ยปีหน้า
ปีหน้า
ฟ้าใหม่จังว่ากันใหม่เนาะสงกรานต์ก็ได้
แม่นเพราะว่า สงกรานต์เพิ่นมาเล่นเต็มที่นี่ก็หลายปีแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ถือว่าปีนี้นะเพิ่นเล่นชุดๆนะปีนี้นะ อ่า
แผ่บุญเลยเนาะ
ไปบุญเลยจังใดก็
อ้าวแผ่แล้วแหล้วแผ่
อ่า
อยากแพ้ก็แพ้
ลุงเฮิม
ทั้งลุงเฮิมทั้งวอลลี่เนาะ
ได้มา
โดย
โดย
อ่ากับมาบุญก็ถือโอกาสนี้แผ่บุญเลย
โดย
อ่าเอา มื้อวันที่ยี่สิบสองเนาะอ่ามื้อ
โดย
มื้อนี้สิบเจ็ด
มื้อนี้สิบเจ็ดหรือสิบแปด
เมษาสิบเจ็ดมื้อนี้
สิบเจ็ดเนาะการเดืออีกสองสามสี่ห้าบ่ฮอดบ่
โดยโดยเดือหามื้อ
อ่า
เหลือเหลือสี่มื้อมื้อที่ห้าแม่น
สี่มื้อ
แม่น
มื้อที่ห้าแม่นเนาะ
โดย
โดย
อ่าก็ จังไดก็ ไปร่วมไปงานนำกันเนาะอ่า
โดย
โดย
ไปจับไปบาย
โดยโดย
นั่นแหละคอยมักตัวจับตัววายนี่แหละคอยนะ
<laughs> เออ
<laughs>
โดยจับบายก็ได้อ่าตุ้ยก็ได้
โดยกะ กะเนาะ โอเค
โดยโดย
แต่ว่า
ครับรู้รับทราบทางนี้ก็ได้เนาะ
โดยแต่ว่าของอยู่ของกิน
โดย
พี่น้องเอ้ย
ก็จักสิพอบ่พอก็อ่า
อืม
โดย
ก็จะว่ากันเด้อเนาะ
โดย
อืม
ได้ได้หยังให้พี่ให้น้องเขากิน
โดย
ยังตอนนี้น่ะคือว่าอ่ามีงัวเนาะ อ่างัว
ที่ฆ่าเป็นโตบ่
ข่าบ่
ก็ต้องฆ่าในได้ซะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
โดยโดย
เฮาบ่เฮ็ด
มันขีนเพิ่นบ่ได้เนาะ
เฮาบ่เฮ็ดซั่นก็บ่ได้
แม่นบ้านเฮาเพิ่นกินบ่ได้
แต่ว่าเออคือว่าทางบ่นี้
คือคือทางทางบ่รีบ่เตียงนี่คือเพิ่น
เอาอยู่
เพิ่นเพิ่นเอาอยู่เด้ว่าไงเพิ่น
อ่า
ว่าไงเพิ่นจังได๋เพิ่นซื้อในตลาดได้
โดยอันนี้
แต่บ้านเฮาผู้เพิ่นคือเฮือนบ่บุญ
ส่วนหลายเนี่ยบ่ได้
บ่ได้
แม่น
แต่ว่าบ่ลีกับบ่เตียงนี่พร้อมกันเด้
โดย
บ่ให้ฆ่าก็เพิ่นก็บ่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 ฆ่า
อ่า ทั้งทั้งข่อยมันหนึ่งมากอะโดย
แต่ก็บ่ว่าเพิ่นเนาะก็อัน
โดยโดย
มัน
แล้วก็แล้ว
มันเป็นฮีตเป็นคอง
ก็บ่ได้มีแต่
อ่าๆก็อย่าเพิ่นอย่าเพิ่น
ว่าง่ายพี่น้องเอ้ย
มันก็มีมี
หาแต่ปวดแข้งแท้นี่
ทั่วไปอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยอ่า
โดย
มันก็เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังมันก็แล้วแต่ส่วน
โดย
ก็
บุคคล อ่า
จักสิให้เอาหยังไปช่วยเพิ่นลุงเฮา
ฮะ
เอาน้ำเอาในใช่แหละลุงก็ได้
อืมแล้วก็
อันนี้มันถึกๆแน่บ่
โอ้บ่ได้ถือไปได้ใด
<laughs>
น่ะก็จะได้แพ็คเดียวสิเนาะ
อื
หลายแพ็คก็แพงกันได้
ม
เว้ยเจ้าจะหยอกดอกเดือนห้าซ้ำนะฮ้อนซ้ำ
นำเนาะ
ร้อนนะ
โอ้ยเขาพ่อนนะเขามากินพ่อนมากินเห็นบ่ได้พ่อกินได้เล็ก
โดย
อืม
น้อยนะ
เปลืองน้ำยอมรับโลดพี่น้อง
เปลืองเปลือง
เปลือง
หน้าร้อนนี่ก็
อื
โธ่
มอืมอืม
อย่าไปคิดได้แบบว่ามันบ่คือหน้าหนาวได้หน้าหนาวน้ำเล็กน้อยก็พอ
โดย
แต่หน้าฮ้อนน่ะ
แม่น
<coughs> น้ำขวดนี่พี่น้องประมาณอยู่โอ้ย นักนักง่วงน่ะบ่ดี
มีแต่งานยอมรับเลยปีนี้เนาะ
งานหลาย
แม่นแม่นงานหลาย
อ่า
งาน <laughs> เดี๋ยวคนหนึ่งเดี๋ยวคนหนึ่งลายดีนะพี่น้องเอ้ย
กับอีกอย่างกับกับกับอ่าช่วงช่วงนั่นนี่
เนาะ
มอมอหรือสุมพร้อมนะ
อ่าแม่นปีนี้เป็นปีที่ว่ามรสุมพี่น้องเอ้ย
มันแบบก็บ่เตียงเพิ่นยังว่าอยู่ว่างานหลายดิเฉพาะน้ำเพื่อนกะ
อ่า
ปีนี้หลายพี่น้องจักมีหยังไม่ยาหั่นน่ะ
โอ้ว่ะ
เดี๋ยวอันนั้นอันนี้เดี๋ยวอันนั้นอันนี้อยู่จนแบบ
อ่า
มีแต่งานแต่การพี่น้องเอ้ยปีนี้
เอาไงก็
เออ
อ่าเกิดเรื่องในครอบครัวเนาะ
จักมีหยังไม่ยาหั่นแหละ
จักอิหยังบ่ยาพี่น้องเอ้ย
ช่วงช่วงช่วงนั้นก็เอ่อบ่จันเนาะบ่จันก่อนหมู่
อ่า เป็นปี เป็นปีสูญเสียก็ว่าได้เนาะแต่ละเฮือนก็ได้ อ่าสูญเสีย
ก็อย่ามันเฮาก็บ่เว้าในทางนั้นเนาะโดยบ่พูดว่างานหลายนี่นะบื้อนี่ก็บ้านอาจารย์ลาวนี่
โดย อืม โดย อ๋อ
วันที่สิบแปดได้เนาะ
แม่น
โดยโดย
บุญบั้งไฟบ่ได้ได้เพิ่นเว้าฮะ
จังหวะ
บุญบั้งไฟบ่ดี
โดย
อ่าๆโดย
ก็ไปร่วมนำเพิ่นอีกนี่พี่น้องได้บัตรเชิญอยู่
อืม จักข่อยได้ยินแล้วว่าเราฝากไว้อยู่คือยังบ่ทันเห็นอยู่
เจ้ายังบ่ได้บ่ซะ
นี่สบุญบ้านนา
ยังนะ
อ๋อน้ำชาบุญ
เราสบุญบ้านนา
คือเห็นเราฝากไว้นำบ่เตียงแล้วมื้อน่ะบ่
อ๋อ บ่
ชอง
บ่
เออ
แม่นบ่เตียงลืมบ่จักบ่รู้จังได
อ่าแล้วก็วันที่สิบเก้าเนาะสิบเก้านี่ก็อ่าขึ้นเฮือนเอ้ยวันตา
ห่าน
สิบเก้า เนาะจังไดก็
วันที่สาม วันที่อันว่าถ้าสอง เบาลีก็คือเอกสาพ่อกันพอดีได้เจ้า
ฮ่า
อื
กับบ่บุญนะ
มหากแต่ว่าเรื่องเอกสารข้อยบ่ได้ไปนำดอกเพราะว่า
บ่เป็นหยัง
เออ
มัน
มัน
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเจ้าหาให้มือเพิ่นให้เพิ่นบ่บ่ดีดูว่าแนวใด
บรรจบกัน เพิ่นเว้าเองเพิ่นได้เพิ่นหาเองเพิ่น
อืมตามจริงต้องเป็นทางบอลี่นะจัดแจงมือหาว่ามื้อใดทีมงานไปได้เบิดบ่ได้เบิดเนาะแต่
โดย
แต่อันนี้เพิ่นหาเอง
เพิ่นหาเองเพิ่นมื้อมื้อขึ้นหั้นน่ะเพิ่นตะกี้ตะกี้เพิ่นเว้าว่าคือว่าเดือนหกว่าซั่น
อื ม อืมอืมอืม
เดือนหกออกใหม่ไปแล้วเพิ่นมาเปลี่ยนว่าเดือนหกบ่ซั้นวันที่
เดือนหกกันแหละเดือนหกออกมาสามค่ำ
อ่าเดือนหก
อ๋ออ๋อคือสิแม่นแล้วซะหั้น ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะบ่ลีก็บ่ได้ว่าหยังกัน
อ่าอ่าอ่า
เพิ่นพร้อมมื้อใดก็แล้วแต่เพิ่นอันืนี้ก็อย่าเพิ่นดอกเนาะ
อ มอืม อ่าอ่าบ่แต่ว่าบุญบอกไว้ล่วงหน้าแล้วบ่ได้
โอ้ย
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
ไป เนาะ อ่าเพราะว่ามันเป็นมื้อเดียวกันเลย
โดย
มื้อที่ตั้งกองบุญเลย
โดย
อ่าก็ตอนเช้าทำกองบุญนี้ต้องบุญไหว้ด้วยละ อ่าเฮ็ดบุญนี่มัน
คือง่ายก็บ่ง่ายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
หลายอย่าง บ่ง่ายนะ อ่าหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
เรื่องอาหารการอยู่การกินนี่แหละให้
อ่า
ญาติพี่น้องให้
แม่นเราต้องยกยอเนาะก็จักสิพอบ่พอก็
เอ่อ
อ่าก็คือว่าแหละเนาะก็สิไปซื้อเพิ่มอยู่หากแต่เราจักสิ
แต่ว่าหลักๆนี่เพิ่นสิฆ่างัว
อ่าได้ ค่างัว
ตัวหนึ่งเนาะ
อ่าโดย
อื
ก็มันบ่พออยู่แล้วบัดนี้
ม
เราก็ต้องซื้อเพิ่ม
อืม แม่นต้องซื้อเพิ่ม
ซื้อไก่ซื้อกาซื้อมาลาบมา
อืม
ปลาซื้อหยังนี่แหละ
หยังเพิ่มมาแล้ว
แม่น
โดยโดย
มันต้องหลายมื้ออยู่เดะ
เจ้าเจ้า
โดย
อืม
พี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่มืดปุกตูบ
มื้อปลุกตูบ
แต่วันที่สิบเอ็ด
เอ็ด
สิบสองมื้องานนี่เบิดคืนนี่
แม่นอ่าหลายอยู่น้องเอ้ย
อยู่บ้านเฮานี่อ่าคันงานบุญงานศีลพี่น้องก็ยอมรับอีหลีดอกนักหน่วงบ่น่วงใน
หนักหน่วงแต่ก็เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดตามแล้วแล้วจุดนี้ไปแล้วก็ม่วนใจแล้วข้อยก็ได้
โดย เอา โดยโดยกะ
ตอนนี้ยังยังหนักใจอยู่ <laughs> หนักสุดๆแล้วตอนนี้นะอ่าคือแบกอิหยังไว้สักอย่างนี่ตอนนี้ อืม
แล้วการงานแล้วก็จังว่ากันใหม่อีกเทื่อนึงเนาะ
อืม
โดยพี่น้องเอ้ย
แบบคิดบ่ออกบ่เข้าคือกัน อืม อ่ะเนาะ ฮ่าโธ่ให้ลุงเฮิมสิเข้าไปหาน้องอ้อมบ่
โดยเข้าไป
อื
เยี่ยมไปยามเมืองข้างนอกเพิ่นก่อนมาบุญนะ
ม
โดยไปได้คำเลยที่บ่ายโชงเลย
โดยแม่น
โดย
นี่เนาะ
ข้อยว่าข้อยว่าสิเข้าไปอยู่หั้นให้เจ้าเข้าไปก่อนก็ได้เด้อ
โดยโดยโดยเจ้าเจ้า
โดยโดยโดยเดี๋ยวจัง
ทีแรกข้อยว่าสิบ่เข้าไปแต่บัดนี้เบิ่งก่อนถ้าว่าอันนั้นก็บ่ได้เข้าเนาะ เอาเบิ่งรอบๆแถวนี้ก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
โดยโดย คือว่าจังซั่นเนาะ
<laughs> เบิ่งรอบๆบ่
<laughs> โดย
มาบุญเจ้าก็เว้าง่ายดีเนาะ
ใกล้อันใหม่เด้
อ่าเบิ่งเบิ่งเฮือนปิ้นก็ได้ดอกมาพี่น้องมาเบิ่งอันทั้ง
ไม่อยู่ในรถ
อ่ะบุญไหมไหม
นะอยู่ทางนะเดี๋ยวค่อยมา
โดยโดย
ไปเบิ่งทั้งหลังรถอาจารย์ก่อนเป็นจังไดสิแก้ไปใช้อีกนี่คือว่าเอามา ให้เพิ่นแล้วบ่ได้เอาให้บ่
เอาให้ยังเมื่อใส่เฮือนตัวเองไปแล้ว
เอา จนแกนักรถนังซั่น
โอเคมาดินชื่อ
เฮ้อ
โดยสบายดีเฮ็ดไปช่างในปานมัธยายก
เอากับพาย อุปกรณ์และ
โอ้ย
ยังมีอย่างแน่ในหลังรถเจ้าน่ะ
โอ้ยบ่เบิ่งก็ย่าเต็มอยู่ข้างหลังพู้
ฮะ เต็มอยู่
แม่น
เออเรียบร้อยแล้วบ่เอาลงให้เพิ่นแล้วบ่หรือว่าบ่เอาลง
ยังยังเฮือนน้องแต่พุ่นเนาะเอ่อเฮือนแม่น้ำอ้อมเพิ่นมามอบปลากระป๋องให้ซื้อเมื่อกี้นี่
อ๋อ อืมอันนี้อันนี้ของไผนี่น่ะ
มา ของน้องแต่เนาะ
บ่ข้อยก็ว่าสิไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่แหละ
เออ
ตั้งแต่เฮือนเพิ่นปีนข้อยบ่ได้มาเทื่อ
มากับผู้ใดเนาะ
มาอาศัยเพิ่นแหน่มาว่าสิมานำเจ้าเจ้าก็บ่ให้ข้อยมา
โดยเอ้าเฮ็ดจะม้อยสิมีเนาะอยากมานำก็ทักหาแล้วเนาะ
นั่นน่ะ เนาะ
อยากมานำเพิ่นว่าสิให้เพิ่นทักหาบ่ซะ
โอ้ มานำก็บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้น่ะ
<laughs>
เนาะสิแหละ
เอ้ย
มานำดีกว่า
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เนาะอันคุยนั่งคุยหยังก็เมื่อกี้นี่ก้มกราบก้มกราบอยู่
ซื้อดอกกระเจียวช่วยแหน่พี่น้อง
<laughs> คุยเรื่องเฮือนปีนนี่นะนี่
เอออันนี้บ่
<laughs>
เอ้าเราก็นี่เนาะนี่น่ะพี่น้องเอ้ย
เนาะ
ดังไปแล้วก็บ่มีงบ
นี่บ่
แม่นกระบาบเราอยู่
โอ้เราก็เลยปีนแบบนี้เลย
แบบนี้เลยเราก็เบิดงบพอดีบาดนี้
อืมบ่แล้วลมนี่เป็นเหตุ
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
อืมๆๆโดยโดยไปๆจะไปนั่งพุ่นมีเรื่องสิเว้านำ
เนาะไฟธรรมชาติ เว้านำอีก
เว้านำแหน่
โอ้ยอยากแพ้บุญบ่
เอ้าเจ้าคือฮู้
แพ้บุญก็แพ้ดอกว่ายืนยืนแพ้ก็ได้ดอก
บ่ได้เด้ต้องนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้ เออ
บ่ยาวแพ้ข่อยบ่แห้งแหละ
เอาอันนั้นก็บ่ยาวเนาะ
เออจังว่า
เห็นได้ซะ เออ มาพ้อเลยเด้ อืม
เพิ่นบ่เพิ่นบ่แล้วบ่ลืมเพิ่นว่า
อ่า
อืมยังบ่คักบ่แน่อยู่
ยังบ่คัก
บ่คักเลย
คือข้อยไปหาผู้แคนเจ้านั่นแหละ
อ่า
ดึกแล้วก็บุกไปบ่ลีก็ได้
อืม บ่ได้เด้เนาะ
เพิ่นนอนอยู่ก็ปลุกเอา
โดย
ให้มันคักมันแน่หั้นนะพี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ อ่า
ต้องมียกมือแล้วก็มีแพ้มีหยังข้างแน่ได้มาแพ้แต่เก่าได้
เอามื้อนี้มันเป็นแบบว่าออกมา นี่ๆๆเอาเจ้าก็บ่ท่าข้อยเนาะ
เออ
ถ้าว่าจะให้ข้อยไปหาแพอยู่เรือนมันก็บ่พออีก
โดย
มีแต่ออกมาซี้แหล้วเนาะอ่าจังสิพ้อแต่ละคู่แต่ละคนก็ได้
อ่ะขออนุญาตเด้อ
โอ้ยบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
อ่าผู้ใดบ่พ้อข้อยก็สิโทรเอาบัดนี้
แม่น
อ่าโทรเอา
โทรเอาเล่าเอาก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าใจอยู่มันหลายเวียกหลายงานเนาะ
แม่นสิโทรเอา อ่า อืมต้องหาหาโทร
เอ่อก็สิไปเต้าไปโฮมกันคือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยอ่า
เอ่อน้ำผู้ละขวดผู้ละใดก็ช่วยกันไปเนาะ
โดยโดยก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยอ่ามีส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะ
เออ แม่น
อ่าช่วยๆกันเทื่อละเล็กเทื่อละน้อย
มื้อนี้ลุงเราเอาหยังมาน่ะ
ฮะ แม่นหยังน่ะ
โอ
เกี่ยวหญ้า
้
โอ
โหอ๋อ้เกี่ยวหญ้ามาให้งัวบ่
หลังคาจนเปิดเบิ่งแน่เฮือนเราน่ะพี่น้องเอ้ย
เฮือนเราบ่นี่น่ะ
อันนี้เฮือนเรา
อันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่น่ะ
แม่น เลี้ยงงัวแล้วก็พี่น้องเอ้ย
อ๋อ เลี้ยงงัวบ่ บ่ขายบ่งัวน่ะ บ่ขายบ่งัว
เจ้าสิซื้อบ่
บ่ขายเราก็เนาะ
บ่ล่ะ แหน่บ่บุญ
บ่
<laughs>
เว้าบ่ถือข้อขอซื้อก็บ่ขายได้พี่น้องเอ้ยคนเฮาได้
แม่น
แม่นบ่ อืม
เอ่อคำว่าเจ้านี่มีเงินหลาย บ่สามารถซื้อได้ได้พี่น้องเอ้ย
อื
เนาะ ถ้าเว้าบ่ถือข้อเพิ่นเด้
มๆๆๆ
<laughs> ฮ่าแล้ว <laughs> เราจะขายบ่เท่ากูว่านี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ว่าว่าไงงัวเลิกนี่มันไปดูนะเนาะ
แม่น
เออมันไปหาตัวแม่เราก็เลยอยากขาย
โดย แม่นแหละ
เออเฮาบัดอยากได้งัวแม่มันแพ้ลูก เนาะ
แม่นแหละพี่น้องเอ้ย
อ่างัวเถิกนี่ส่วนหลายคนบ่อยากเลี้ยง มันเบิ่งแยงยาก บ่ถามชื่อหรอกตู้เฮาบ่มีเงินซื้อหรอก <laughs>
โอ้ย
งามได้งัวเราเนาะ
งามงามโห
งามงัวธรรมชาติงัวล้านเฮานี่พี่น้องเอ้ยงัว
อ่า
พี่น้องเอ้ย
เลย
เอ่อหญ้าธรรมชาติเนาะ
โดยโดยโดย
เราหาเกี่ยวหญ้าตุ้ยได้งัวเราก็ได้
โดยบ่
ถาม
บ่จันมากับไผมานี่
มากับ น้องเคยได้มื้อนี้
อืม
มากับบ่บุญบ่
แม่นมาบุญสารวัน
บ่เอ้าเพิ่นยังบ่ได้เมื่อเฮ็ดงานบ่
ยังมื้ออื่นเพิ่นเปิดมื้ออื่นว่าซั่น
โอ
อื้
ก็เลยมา
มมื้อนี้
ก็เลย
นำคือ
มานำ
มาหามันบกกบซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
อืมอืมอืม
พอได้มีคนช่วยเนาะ
เออ
โดยโดย
<laughs>
พอเจ้าจังบ่โทรหาข่อยเนาะ
โดย
มีคนหามช่วย
บ่แล้วบ่แล้วบ่ลืมบ่บุญก็ได้
บ่ลืมนะเครียดแล้วข่อย
เพิ่นอยากไปนำแต่ว่าอยากให้ว่าจันโทรหานี่ก็ว่าจันก็งึดอยู่พี่น้องเอ้ย
อื
แล้วเจ้าก็โทรหาข่อยแหน่
ม
คำอยากไปนำเพิ่นก็ทักทักมาโทรมาแล้วว่าแต่เช้าแต่เช้า
อืม แต่ข่อยยังโทรหาเจ้าไปนำบ่
อืม
อ่า
อืม
เราบัดคิดแนวนั้นบาดนี้แนวใดบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม
เอา
บ่ได้นะเจ้า
แล้วแต่คน
ไปเคลียร์กันเองเด้อซุมเจ้าเด้อ
อืม
แล้วแต่คนสิว่าแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> บ่ก็อ่ามื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่า อ่าว่าสิได้ออกบ่ได้ออกหั้นนะ เนาะ
โดย
อืมก็
บ่เจ้าก็บอกไปแล้วเมื่อวานนี่เนาะ
โดยบอกแล้ว
บอกว่าไปชวนเพิ่นได้เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย
บอลีก็ยัง
<laughs>
ว่าสิไปนำบ่เพิ่นว่าบ่จักเพิ่นว่าเนาะ
เนาะ
ว่าฉันก็เลยเห็นเงียบๆอยู่กับมาเลยแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ท่าเลยเนาะ
มาโทษกันหลังบ่ได้เด้เนาะ
เออ
แม่น
ก็ยังบ่แน่นอนเด้เมื่อวานนี่เนาะอ่า
บอลีก็นึกว่านี่แหละว่านึก
อืม
ถ้าลุงเฮิมว่าว่าบ่บุญเพิ่นบ่มีรถไปเด้อว่าซั่น
แม่น
ก็เลยโทรหาเพิ่
อืม
ยังบ่มาบ่อ้ายแต่
นนะ
ยังอยู่
สารวัตร
บ่ บ่ติดเลย อ่าโทรหาก็บ่ติด
ยังว่าเราไปแล้วเอารถเจ้าไปเลย
โทรหาก็บ่ติดเรียบร้อยรถเจ้าสะบัดพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยข่อยผ่อนเบิดแล้วลักรถข่อยไป
<laughs>
ผ่อนผ่อนรถเบิดแล้วบัดเพิ่น
สำเราสิเหยียบ
เออโอ้
เออ
เบิดเบิดแหละพี่น้องเอ้ย
จังหวะ เออว่าว่าเมื่อช่วงลูกสาวมันออกมาตั้งแต่บ่ายสองโมงลูกสาวโทรมาถาม
แม่น
ยังบ่ฮอดเท่าคุมื้อนี่
โดย
จังไดจักไปแวะไสก็บ่ฮู้
พี่น้องก็บ่ว่าอะไรบ่ติแล้วแหละเนาะสงกรานต์พี่น้องเอ้ย
เนาะ อื
เอ่อปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง
ม แม่นอยู่แต่ว่า
ห่วยก็ สร้างสรรค์เฮฮากัน
อันโทรบ่ติดนี่แหละมันยาก
แน่เนาะ <laughs>
อันเล่นก็โทรติดใครอยู่ได้เนาะอันนี้จัก
โอ้เราก็ถือโทรศัพท์ไปก็ย่านมันเปียกเด้โทรศัพท์มีอันเดียว
อือ
เนาะเปียกแล้วก็เสียแล้วก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เอ่อแล้วก็ป้าไว้เฮือนปิดเครื่องไว้เนาะ
มันเปียก แม่นบ่
เอ่อไปดินให้บ่มีหยังเลยเนาะคนหดน้ำหดในเด้ย่านมันเปียก
คันเราคิดไปในทางที่มันดีเนาะ
อืม เฮาบัดย้านแบบว่าอันเพิ่นขับรถมันเมามันหยังแล้วบัดนี้ย้านแบบว่านั่นเด้
เออ ยันเกิดอุบัติเหตุมีหยังเนาะ
ยันรถพารถเซบ่
อืมย้านเกิดอุบัติเหตุบัดติดต่อบ่ได้สินะเฮาคิดแนวนั้นก็
อืม
บ่ได้ว่าห่วงรถห่วงรางดอกอ่า
อืมเอาอย่าหลอกพี่น้องเอ้ยเนาะตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังพี่น้องเอ้ย
อืม นี่คือยาพอเพิ่นเว้าน่ะเนาะ ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้ากันจังว่าหยัง
แม่นแท้เลยพี่น้อง
เออ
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 เลยเลย
เออเอาเข้าเรื่องแล้วสมบุญเนาะ
อ้าวเข้าเรื่องเลยบ่อยากไปแล้วบ่
เอาก็เอาเวียกเอางานได้พี่น้องไงมา
<laughs>
ค่ำเลยเนาะ
เออ
ทำได้ได้นี่เนาะ
อ่าอ่าข่อยก็
ยังหลายหม่องหลายบ่อนได้พี่น้องไง
สิไปหาอันแบะหาน้องเตคือกันจักเล็กจักน้อย
เออน้องเตก็รู้สึกว่าบ่อยู่ซะเมื่อกี้นี่
เอ้า
อ่า
อยู่แต่น้องๆเพิ่น เอ่อไปหาอยู่หากินไปซั่นทั้งนั้นก็พี่น้องเอ้ย
อ๋อ บ่เฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
อ่าจักแนวใดแล้วจักสิไปสร้างสรรค์เฮฮาหรือว่า จักอีหยังพี่น้องยังบ่ช่วงบ่มึนบ่ที่ว่าจังใดเนาะ
อ
ก็บ่ติเพิ่น
ื
ติ
เนาะ
ม
กันปีหนึงมีเทื่อหนึง
หากะ หากะแล้วเมื่อวานนี้
อืมๆๆโดยโดยสิ
แม่น
การก็ได้
สิสิได้ไปหาอยู่บ่ซะบัดนี้เนาะ
แม่นบ่อยู่อยู่แต่น้องน้อยเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะ
หาซะ เอ อ
ก็สิเอามอบนี่ละให้ทางสร้างพอน้องตองเฮาดำเนินการ
อ่าๆๆพวก อื
อ่าสิได้ช่วงได้แล้วสิได้ขึ้นก่อนเดือนหกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทันเดือนหกนี้
ม โดยโดยโดยอ่าๆๆอ่าก็มื้อวันที่สิบเก้านี่ก็ไปขึ้นเฮือนเอื้อยหวันตามกันเด้อ
พี่น้องเอ้ย อ
เบิดจุกูจุคนืน่ะเนาะ
ม วันที่สิบเก้าเนาะ
สิบเก้า
โดย
อ่าสิบเก้านี่
ถ้าไปไปบ่ได้ก็จะว่ากันได้เนาะ
โดยก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่ามีผู้ตื่นช่วยแน่บ่ช่วยแน่
โดยพี่น้องเอ้ย
ข้อยว่าสิไปอยู่เนาะสิซื้อคิ้วกะโหลไปให้อีกยังบ่พอ
อ่า อ่า อ
เนาะ
คิวอ๋อ
ืมอืม
อ่านขอบกะโหลเพิ่นน่ะพี่น้อง
อืมโดยโดยโดย
อืม โดยโดยเพราะว่า
อ่าว่าสิได้ให้มันสวยมันงามนี่แหละ
อืมอืม
น่าสิเป็นมื้ออื่นน่าสิได้ซื้อเข้าไปให้เพิ่น
โดย มื้อสิบแปดสิบเก้าเนาะ
เพราะว่าร้านก็หาสิเปิดเนาะ
อืมแม่นอยู่แม่นอยู่
แม่นพี่น้องเอ้ย
อ่าซั่นเนาะก็โอเคจะจังไดก็แพ่ อ่าบุญทางวันจันทร์เนาะอ่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ่าไปร่วมไปงานนำกันเด้
ครบไปงั้นไปจับไปซอยไปบายนำกันเนาะ
อเนาะ โดยไปจับไปบายนำกันจนเท่าแล้วเท่าทั่วเนาะ
โอ้
จับไปบายใช่แล้วเพิ่น
สาธุพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดถึง
โดยอ่าสาธุเนาะ
เรียบร้อยเนาะ
อ่าโดยกะผู้ใดที่ว่า
ที่สองบ่
บ่ ทดสอง
อืม
วันนี้ก็สิบเจ็ด
บ่พบบ่พ้อก็สิโทรเอา
อ
อืมมื้อนี้ก็สิบืเจ็ดแล้ว
ม
ไปสำบัดนี้ก็
หมู่คู่ยังเบิดคุคนละบ่ยังหลายอยู่บ่
โดย
ยังหลายอยู่หักแต่ว่าสิได้โทรเอาบางเทื่อก็สิ ยังบ่จักแม่เฮ็ดนะถ้า
ก็ขอโทษขออภัยเพิ่นแล้วถ้าไปบ่ถึงก็
แม่นก็ขอโทษขออภัยถ้าว่าไปบ่ทั่วบ่ถึงก็ถ้าว่าได้เห็นอ่าในคลิปก็
อืม
ให้ฮอดถึงเบิดนั่นแหละบ่าวบุญก็ อ่าให้มา
ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งนอกทั้งในเนาะ
แม่น
ทั้งต่างประเทศก็เพ
อ่า
เบิดสุผู้สุคน
ก็อยากมาก็มาเนาะ
แม่นไผมาได้ก็มาเนาะ
โดยโดย
โดยสะดวกผ่านอ่าสะพานบุญทางใดสดช่วยก็ได้เบิดเนาะยินดีเบิดพี่น้องเอ้ย
ก็ โดย
น้ำจักสิบจักซาวแพ็กก็แล้วแต่เนาะถ้าอยากร่วม
เลยอ่าเพ
โดย
ทำบุญกับทางพ่อบ่าวบุญพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
โดยโดยโดย
อ่าอ่าอ่า
แม่นแม่น
ไปซะเนาะจังไดก็
ไปสบบุญ
บ่จันก็สิเอาวงกบ
แม่นเอา
อัน
หากกำลังรถมาใหม่เจ้าก็เนาะหาก
นี่ก่อน
อ
กะล่าง
บ่ใหม่แล้วข้อยืเบิ่งนี่
ม
มันขี้ตมฝนตก
อืมอืม
โดย
หมักเห็บตกแล้วอ่ะ
แม่นอยู่เด้
ถามรถประตูนี่แล้วว่าหลังคาแล้วจนสิลุ
แม่นอยู่เด้บ่ได้ว่าจะลุแล้วจนปิ้นน่ะ
โพดโพซ้ำโปรตีนซ้ำโปมือนี่แล้วว่า
เนาะ ป๊อดปน
อ๋อมาเก็บตกทางนี้เนาะ
แม่น
มาเก็บตกหน้าแล้งแต่ว่าทั้งบ้านเฮาแห้งกุนๆเนาะ
แห้งบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
จักมื้อมันสิไปหาเฮาอยู่ดอกบ่บุญ
อืมปะบ่
ทางนี้ฝนตกดี
บ่คำไปแบบนี้ข่อยก็บ่ให้ไปเด้ <laughs> ไปเพื่อนหลังนี่ก็บ่ให้ไปแท้
หลังคาขาดบ่
เออหลังคาปิ้นเลยนี่บ่ไหวตัวนี้น่ะเนาะ
บ่เอานำบ่
บ่เอาแบบนี้ถ้าไปแบบเออตกธรรมดาโอเคอยู่เพื่อนข่อยมันยังอ่า
ไปสัมภาษณ์แล้วแน่ประตูนั่น
หึ
นี่มาพอดเก่าเราอะพี่น้องเอ้ย
อื
เสื้อเสื้อขาวมัดมัดงัวบ่
ม
โอ้เอาเสื้อขาวมัดเถียงไว้ ป๊าดโตถึงขั้นเสื้อขาวมัดไว้เถียงก็ได้
มันโล่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออแม่น
แถวนี้น่ะมันเป็นสวนสวนอ้อยสวนมัน
มันเลยเฮ็ดให้ลมเข้านั่นเนาะ
มันบ่มีมันบ่มีต้นไม้บัง เนาะเฮ็ดลมมาเนี่ยมันก็โยนเข้าเฮือนเลยเนาะ
อืม แม่นแม่นแม่น
เออ เป็นพื้นที่โล่ง
ไปซะเนาะก็
โดยอ่ะโอเคบ่าวบุญเนาะเอาสบายดีฮู้เรื่องแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่ะ โอเคเนาะโดยโดยสบายดีเนาะก็เดี๋ยวจังว่ากันไปหาแวะเบิ่งกัน
อ่ะพี่น้องเอ้ยแม่นแหละแม่นแหละ
โดยโดยปะมาจันเอ้ย อ่าค่อยไว้
รถไฟแท้นะ
คือสิแม่นรถ
เที่ยงบ่เที่ยงเนาะ
มาเชียงบ่คือเห็นเพิ่นเข้ามาแล้วกี่นี่
เพื่อนน้องตอง
อ๋ออ๋ออ๋อ
พาน้องตองไปหาซื้อข้าว
อ่าอ่าอ่าโดยโดยโดย
อืมโดยโดย
อืม
ไปเบิ่งแล้วแน่แล้วบ่หยังอะนะ
นะ โดยนี่แหละก็เพาะ
ในเคียงนี่ผู้ขาเพิกจังได
ผู้ขาเพิก
เออเพิกเอาแล้วมันมันมาแห้งมันกิ้วแต่ในเคียงนี่
โอ้แบบว่าลมมันสิอุ้มไปนะนะเนาะ
เออนั่งภาวนาจังนั้นมันจังมิด
เออ โดยโดย ปีนไปเบิดเลยเถียงแล้วก็ได้ เอาผู้งัวกระตุ้ยดีเนาะตัวน่ะ งัวแม่สาวโอ้หญ้ายามนี่ไปเอามาใช้คือใหม่เอี่ยมแท้นี่ คือเขียวยุงแท้ ตุ้ย อืมโดยงัวละตุ้ยพี่น้องเนาะ โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ ขอ ลาไปพี่น้องไปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยก็ไว้พอไปเจอกันคลิปหน้าอีกคือเก่าคือเดิมอ่าก็มื้อนี้ก็ถือโอกาสนี้แผ่บุญ อ่า กับหมู่กับครูพี่น้องเนาะอ่า ส่วนอ่าผู้ที่บาบุญยังบ่ฮอดบ่ถึงก็ อ่าขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะถ้าว่าอันนั้นก็บาบุญก็อยากแผ่ทางนี้เลยนะพี่น้องเนาะผู้ใดมาได้ก็มาเนาะมาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเนาะโดยเพราะว่าบาบุญก็ อ่าบ่มีเวลาพี่น้องช่วงนี้เนาะต้องหาเตรียมข้าวเตรียมของอ่ามื้อนี้ก็คือถ้าอ่าบาบุญมีรถก็คือสิบ่ได้ออกมาพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยออกมาก่อนมื้อนี้ อ่ามื้ออื่นนี่ก็ต้องหาซื้อของอีกพี่น้องเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนต้องขอขอบคุณขอบคุณทักไปพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปบาบุญตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาของบาบุญมาโดยตลอดเนาะถ้าหากว่าบาบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยแบบพี่น้องคือเก่า สำหรับมื้อนี้ ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ